ผมไปครั้งเดียวสองพี่น้อง ฝนตกหนักเลย <laughs> เละเลยผม
และสุดท้ายจะเพิ่มเรื่องของผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กเยาวชนเข้ามา เพื่อให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะคะสามารถที่
ครอบครัวนะครับ ในสังกัดกรมกิจการเด็กและ
ไหนพร้อมจะทักทายพวกเราไหมคะ ตอนนี้นะคะเห็นมีโบกไม้โบกไหมคะร้อยเอ็ดนะคะ นครปฐมจะพร้อมแล้วนะคะ
นายกนะครับเรื่อง Zero Dropout นะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีท่านผู้ว่าราชการ ขอต้อนรับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความ
ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านอนุกูล ปีดแก้ว ดิฉันกันตสอนเมธาสกุลวงศ์
ผมประภาวินพื้นชมพูจากเราเป็นชุดการแสดงจากนักเรียน
ของมนุษย์เราภูมิใจที่สุดที่เกิดมาเป็น
ผมนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามของจังหวัดสุพรรณบุรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากท่านอนุกูล ปิ่นแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด มหกรรมจังหวัดน่าอยู่สำหรับเด็กประจำปี 2568 เปิดเทอมใหม่ ส่งน้องไปเรียนปีที่ 4 สุพรรณบุรี Zero Dropout ในวันนี้
ในนามผู้ดำเนินการโครงการและผู้เข้าร่วมโครงการ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดมหกรรมจังหวัดน่าอยู่สำหรับเด็ก ประจำปี 2568 เปิดเทอมใหม่ส่งน้องไปเรียนปีที่ 4 สุพรรณบุรี Zero Dropout ในวันนี้ ด้วยสถานการณ์ของเด็กและเยาวชนไทยที่กำลังเผชิญกับความเสี่ยงของปัญหาสังคม เด็กได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม ถูกกระทำความรุนแรง ครอบครัวหย่าร้าง ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเด็กที่หลากหลายมิติ รวมทั้งมิติการศึกษา หลายครอบครัวเลือกให้เด็กออกจากการศึกษา
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ลำดับต่อไปครับ งานจังหวัดสุพรรณบุรี สำนักงาน
บันพัฒนา
โรงเรียนสุพรรณบุรี โรงเรียน สภาเด็กและเยาวชนอำเภอ อุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณ
บริษัทศิระ ห้างหุ้นส่วน โรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณ โลตัสสาขา
อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผู้สนับสนุนในรับทุนการศึกษาทั้งหมด 300 คนนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ มองกล้องเลยยิ้มสวยๆเลยนะครับ ครับเรียบร้อยในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ
ที่อยู่บนเวทีนะคะยังอยู่บน
ผู้อำนวยการเขต นะครับคณะครูครับเสียดายมากเลยที่ท่านรัฐมนตรีนะครับก็ลงปฏิทินที่ต้องมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่าน มีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยที่เขาเป็นกันพอสมควรช่วงนี้นะฮะ ก็ได้มอบหมายให้ผมกับท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีท่านอุดมโปร่งฟ้านะครับมาให้เกียรติทุกท่านในวันนี้นะครับก็กราบเรียนว่านะครับในส่วนของมหกรรมจังหวัดน่าอยู่สำหรับเด็กประจำปี 2568 นี้ก็เปิดเทอมใหม่ส่งน้องไปเรียนปีที่ 4 นะครับสุพรรณบุรี Zero Dropout นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญนะครับเราปักหมุดที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะว่าเป็นหนึ่งใน10นะครับในเชิงนโยบายของท่านรัฐมนตรีที่จะยกระดับเรื่องของสวัสดิการสังคมทั่วประเทศในระดับจังหวัดนะครับก็อยากจะเรียนว่าประเทศไทยนั้นลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก นะครับตั้งแต่ปี 2535 ย้อนไป น่าจะเป็นนายกอภิสิทธิ์นะครับก็พูดถึงการพัฒนาเด็กนะครับ4ด้าน สิทธิเด็กที่จะมีชีวิตรอดนี่ก็หนึ่งด้านนะครับสิทธิเด็กที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง สิทธิเด็กที่จะได้รับการพัฒนาแล้วก็การมีส่วนร่วมของเด็กนะครับก็ถือว่าเป็นหลักการไม่เลือกปฏิบัตินะครับถือเป็นประโยชน์สูงสุดเป็นสำคัญของเด็กนะครับก็เด็กเป็นศูนย์กลางนะครับเราก็พูดกันแต่ว่าใน4เรื่องที่ผมเรียนเนี่ยในที่สุดแล้วในแวดล้อมเด็ก ก็ไม่ใช่ที่จะคำนึงถึงกันมากนักนะครับก็กราบเรียนว่าในส่วนของกระทรวงพม.ก็มีนโยบายนะครับเมื่อกี้ท่านอธิบดีก็ได้พูดไว้นะครับมีนโยบายสำคัญที่ให้ฟังถ้า เราเห็นสถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้คือวิกฤตประชากร วิกฤตประชากรถ้าได้ยินกระทรวงพม.ขับเคลื่อนโดยท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาก็คือ5คูณ5ฝ่าวิกฤตประชากร 1 ใน 5 นั้นก็คือเรื่องเด็กและเยาวชนนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สถานการณ์เด็กเยาวชนเด็กเกิดน้อยเป็นสังคมผู้สูงอายุ แล้วก็มีเรื่องอื่นที่เข้ามาทำให้สถานการณ์ทางสังคม หรือว่าผลกระทบที่มา ให้ทำให้คนทุกช่วงวัยนั้นได้รับผลกระทบไม่ว่าภัยพิบัตินะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ มิติอื่นๆนะครับ เศรษฐกิจก็ท่านจะเห็นว่ากระทบกับการ เกี่ยวกับคนทุกช่วงวัย จะเรียนข้อมูลนะครับ สถานการณ์ปัญหาเด็กเยาวชนที่เผชิญกับความเสี่ยง ความไม่ปลอดภัยในหลายๆมิตินะครับ จากสังคมสภาพแวดล้อมนะครับ ในสื่อนะครับ เราเห็นสื่อต่างๆ สะท้อนออกมาก็ผลกระทบที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชน เห็นกันตลอดนะครับ ต่อเนื่อง เช่นการถูกทำร้าย การถูกล่วงละเมิดนะครับ ถูกทอดทิ้งละเลย การเลี้ยงดูไม่เหมาะสม นอกจากนี้ยังพบว่าปัญหาเด็กเยาวชนที่ตกหล่นจากระบบการศึกษานะครับ ย้อนกลับไปปีที่ผ่านมานะครับ 2567 มีข้อมูลที่เด็กไม่มีชื่อในระบบการศึกษาถึง 900,000 กว่ารายนะครับ ก็ถ้าจะแยกเป็นสัดส่วนให้เห็นสักนิดนึงนะครับ ช่วงประถมวัยก่อนการศึกษาภาคบังคับนี่ก็ 28% เกือบ 30% ช่วงวัยการศึกษาภาคบังคับ ก็คือตั้งแต่ป.1 ถึงมัธยม 3 นะครับ ก็ 40% ประมาณ 40% แล้วก็ช่วงหลังการศึกษาภาคบังคับอีก 32% นะครับ ก็ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะครับในการแก้ไขปัญหาเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษา ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือได้รับการส่งเสริมการเรียนตามศักยภาพตามนโยบาย Thailand Zero Dropout นะครับเห็นถึงการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของ 11 หน่วยงาน เมื่อกี้ท่านอธิบดีได้ย้ำไปแล้วนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เด็กเยาวชนนั้นนะครับที่หลุดจากระบบการศึกษารวมถึงเด็กเยาวชนกลุ่มที่ขาดโอกาส ยากจนหรือด้อยโอกาสต่างๆ สามารถที่จะเข้าถึงนะครับการศึกษาหรือว่าเข้าถึงการคุ้มครองทางสังคมนะครับรวมไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดี ความพร้อมเข้าสู่การศึกษาและก็การพัฒนาตนเอง ให้เต็มศักยภาพตามวัยของเขาที่ควรจะได้รับการพัฒนาศักยภาพ และนำไปสู่การพึ่งพาตนเอง ที่สุดก็อาจจะนะครับเป้าหมายในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเราพูดถึงการก้าวข้ามความยากจนที่สุดครอบครัวเด็กเยาวชนเหล่านี้ก็จะหลุดพ้นวงจรความยากจนนะครับ พลังความร่วมมือในการทำงานด้านเด็กเยาวชนของทุกภาคส่วนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันในการพัฒนาเด็กเยาวชน จังหวัดสุพรรณบุรีของเราเองก็เป็นจังหวัดที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับก็ชื่อโรงเรียนก็บอกนะครับว่าที่มาเป็นยังไงแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าสุพรรณบุรีนั้นเป็นจังหวัดที่ในอนาคตอันใกล้นี้น่าจะเป็นจังหวัดที่จะเป็นต้นแบบสำคัญในระดับจังหวัดที่จะทำให้เห็นระบบการศึกษานั้นมุ่งการพัฒนาเด็กเป็นศูนย์กลางเป็นรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนมีส่วนร่วมนะครับในการออกแบบ เมืองแห่งอนาคตภายใต้แนวคิดจังหวัดน่าอยู่สำหรับเด็กซึ่งทำให้ทุกพื้นที่ปลอดภัย นะครับเป็นมิตรกับเด็กเยาวชน ก็เชื่อเหลือเกินว่าเด็กเยาวชนนั้นจะสามารถที่จะนะครับมีเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการที่จะปลดล็อกนะครับที่จะได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถนะครับที่จะไปสู่การเป็นพลเมืองที่สร้างศักยภาพทางการแข่งขันให้กับ ประเทศไทยในโอกาสที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถที่จะอยู่ในศตวรรษที่ 21 แล้วโดยคนทุกช่วงวัยนั้นมีศักยภาพการจัดงานครั้งนี้ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจและก็ทุกๆภาคีเครือข่ายนะครับที่มาร่วมกันถือว่าเป็นมหกรรมสำคัญเราทั้งหลายนะครับที่ยืนบนเวทีก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะร่วมกันเป็นตัวแทนนะครับที่จะร่วมกันสนับสนุนนะครับการโอกาสการแสดงออกของน้องๆเด็กเยาวชนให้เกิดทักษะความรับผิดชอบการสร้างพื้นที่ปลอดภัยรวมถึง นะครับที่จะขจัดปัญหาความรุนแรงในทุกรูปแบบนะครับที่เพื่อที่จะไม่ให้ส่งต่อปัญหาเหล่านี้ไปสู่เด็กเยาวชนทุกคนนะครับในโอกาสนี้ผมนะครับ กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีท่านอุดมโปร่งฟ้านะครับขออนุญาตท่านมาอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ก็ นะครับกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมกับท่านนายกก็ขอเป็นตัวแทนนะครับทุกๆคนนะครับใช้โอกาสนี้ขอเปิดมหกรรมจังหวัดน่าอยู่สำหรับเด็กประจำปี 2568 นะครับเปิดเทอมใหม่ส่งน้องไปเรียนปีที่ 4 สุพรรณบุรี Zero Dropout และขอให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบคุณครับ
4 3 2 1และเสียงระฆังแห่งความหวังก็ได้ดังขึ้นณที่แห่งนี้ครับและจะดังไปทั่วทุกที่
ในช่วงนี้นะคะ
ทีมพม.หนึ่งเดียวจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ร่วมถ่าย
นี้เรามีนะครับทั้งสื่อท้องถิ่นแล้วก็จากหน่วยงานของพม.นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มากเลยครับจะมีทั้งถ่ายภาพนิ่งแล้วก็กล้องวิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับและขอเรียนเชิญ
ท่านี้ถือว่าเป็น
การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout จังหวัดสุพรรณบุรี และประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการ และภาคีเครือข่ายในจังหวัดสุพรรณบุรี มีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อเป็นการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในจังหวัดสุพรรณบุรี เราจะดำเนินการดังนี้ 1. เราจะร่วมกันส่งเสริม
ท่านนะคะทำสัญลักษณ์ร่วมกันค่ะเซตแรกค่ะยกนิ้วเป็นเลขหนึ่งค่ะเพื่อ ค่ะ สุดยอดค่ะทุกท่านน่ารักมากประทับใจมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญผู้ต่อ
ค่ะเป็นหนึ่งในโครงการเพื่อให้ ทางคณะผู้บริหารโมเดลนะคะเป็น ใช่ค่ะเป็นขั้นตอนการเป็นการพัฒนาภายในโรงเรียนตามขั้นตอนค่ะเพื่อให้ทั้งคณะค่ะพวกเราโรงเรียนโครงการโรงเรียนด่านทอง
ค่ะก็จะบอกว่า
มีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน แล้วก็ลดภาวะการติดหน้าจอค่ะท่าน ที่บุหรี่ไม่ทิ้งโดยการคิดนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการใช้นิทานนำนะคะ นิทานในเรื่องของการให้เด็กรู้จักรอยต่อซึ่งเป็นเรื่องของบุหรี่
ทั้งหมด 31 หลังค่ะ ศูนย์ชุมชนคุ้มครองเด็กนะคะ ทุก 16 แห่งนะคะ และมีการพัฒนาศักยภาพคณะยิ้มนะคะ โอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน่ารักเรื่องโครงการนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เชิญบูธสุดท้ายด้านหลังค่ะของบูธสุดท้ายของโซนนี้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานป้องกัน ดับเพลิงสำเร็จนะคะ ค่ะ มีทั้งสุขภาพกายใจสังคมนะคะ